นี่เนาะค่ะเนาะ อันหลังบ้านมาดามเด้นี่ หลังบ้าน อันนี้เพิ่นเตรียมไถ เตรียมไถแล้วก็สิปลูกอีหยังกะแล้วแต่เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ สิปลูกมันหรือปลูกข้าวโพด หรือปลูกคะน้าฝรั่งก็ว่ากันไป อันนี้หลังบ้านมาดามเด้อจ้ะพี่น้อง ข้างหน้าบ้านก็เป็นอันแอ่งน้ำเนาะจ้ะเนาะ เป็นแหล่งน้ำนี่แหละ แล้วก็ข้างหลังที่ว่าอัน โอ้ มาดามพาย่างเข้าไป ย่างเข้าไป ย่างเข้าไป อันพุ้น บ้านพักตากอากาศ เห็นหลังคาไวๆ บ้านพักตากอากาศ ย่างเข้าไปน้อยหนึ่งก็เป็นทะเลจ้ะพี่น้อง ที่ถ่ายให้เบิ่งว่าหั่นนี่ล่ะ นี่เนาะ อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศเนี่ย บ้านมาดามก็สิอยู่ตามท้องไร่ท้องนาแบบนี้เด้อพี่น้อง มาอยู่ตามท้องไร่ท้องนา อันเข้าไปในเมืองบ่อนใด เข้าไปในเมืองจั่งใด มาดามก็ถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ เข้าไปในเมืองต้องข้ามทะเล โอ้ย ข้ามทะเล ข้ามน้ำจ้ะ ข้ามน้ำ โอ้ย แม่น เออ ข้ามน้ำ ข้ามทะเล ต้องข้ามสะพานไปจ้ะพี่น้อง เนี่ยนี่หลังบ้านนะจ้ะเนาะ เอามาให้เบิ่ง เดี๋ยวก็สิซูมให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ล่ะ หลังบ้านก็เป็นจั่งซี้ล่ะ เป็นหมู่บ้านแนวโมเดิร์น ออกแบบมารูปแบบใหม่เนาะจ้ะเนาะ ประหยัดงบประมาณว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เป็นนั่น เป็นโมเดิร์น บ้านโมเดิร์น งาม บ้านโล่งๆ จ้ะพี่น้อง บ่ทันได้มีเฟอร์นิเจอร์ บ่ทันได้มีหยังเลย ของกะขนเข้ามากะเต็มอยู่จ้ะ เดี๋ยวอัน ถ้าของเรียบร้อยจั่งใด เดี๋ยวมาดามสิอัปเดตถ่ายข้างในมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ ถ่ายมาให้เบิ่งจ้ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ของเข้าของก็เต็มอยู่ ไปสั่งตู้เสื้อผ้าเพิ่นอีกประมาณ 3 อาทิตย์จ้ะพี่น้อง ประมาณ 3 อาทิตย์เพิ่นมาส่งเนาะจ้ะเนาะ ก็พุ้นละ เป็นเดือนพุ้นละ จั่งสิได้อัปเดตอันบรรยากาศข้างในมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่ละ อันนี้ก็เอาหลังบ้านมาให้เบิ่งค่ะ หลังบ้าน เนี่ย ข้างหลังบ้าน เนี่ย ก็เป็นท้องไร่ท้องนาเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิปลูกอีหยัง เดี๋ยวมาดามมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้จ้ะ